โว้ย สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่าแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังจะไป ไปเมืองที่สวยที่สุดนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่สวยที่สุดในย่าน Yorkshire นะคะ เราจะพาน้องดีน่าไปวันเกิดนะคะ วันเกิดของพี่เฮนรี่ครบหกขวบนะคะ ไปด้วยกันค่ะพวกเรา ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินเข้า town เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสนะคะ แต่ถ้าเราขับรถตรงจากบ้านเลยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะขึ้นบัสกันนะคะ เพราะว่าพ่อมาร์กอาจจะได้relax แล้วก็ดื่มนิดหน่อยจะได้ไม่ต้องขับรถนะคะ ชื่อหมู่บ้านว่า Thorntoladale ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นวันปาร์ตี้ของคนไทยค่ะ วันเกิดทีก็ได้เจอกันทีนะคะ โอ้ดีน่าลงมาเดินไหมคะ
Get a face.
ดีน่าสวัสดีค่ะ
Right.
กินสตรอเบอรี่เหรอลูก
Get all sticky.
อยากเดินไหมลงมาเดินกับ mommy เดี๋ยวถ้าเราเข้า town แล้วก็ขับรถ เออนั่งรถบัสไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ It's about half an hour on the bus, Daddy, or fifty minutes. ห้าสิบนาทีค่ะ โอ้ เพราะว่ารถบัสเขาก็จะจอดหลายสถานีค่ะ วันนี้อากาศดีที่สุดในรอบปีเลยทุกคน มาถึงสถานีรถบัสแล้วนะคะ ที่หน้าหน้าสถานีรถไฟนะคะทุกคน ดีน่าไหน daddy คะรอรถบัสกัน เดินเข้า town กันเกือบชั่วโมงเลยค่ะ คนเยอะด้วย Get on the bus now. Yeah.
Starving. Not had any breakfast.
We had it. We had it at half past four, didn't we? Breakfast.
Early, that early.
But Mike doesn't eat the spicy.
On the bus go. Ding, ding, ding. It's so quiet.
Oh,
Where are we going?
Somebody getting off, Dina. Somebody getting off, Dina.
Yeah.
Ding, ding. There's the old phone boxes we used to have to call when I was a boy.
Phone box.
That's where you phoned up home or phoned your friends.
Yeah. Oh, yeah, telephone box.
Red telephone box.
Pretty village. ถึงแล้วนะคะ Village Thorntoladale ถึงแล้วนะคะ Wow.
Where's the bus stop going back? Is it there?
Where the bus stop going back then?
Yeah.
Beautiful.
That used to come here as a little boy.
Yeah, pretty.
On the weekend.
On the weekend.
Yeah. Since we left. Since we left the house.
Very pretty. It's like a signature of Thorntoladale. Bye bye the sheep. Bye bye sheep. บ้านทุกหลังสไตล์เขาแบบสวยทุกหลังเลยค่ะทุกคนเป็นสไตล์ cottage หินเก่าเนาะ ใกล้ถึงแล้วค่ะบ้านพี่เฮนรี่นะคะ ถึงแล้วค่ะเฮ้ยปาร์ตี้ แถวนี้ส่วนมากจะเป็น cottage ที่พัก cottage หรูๆนะคะ Hi James. โอ้เจมส์ <laughs> Oh no, they're running away now. มาดูแกะแกะวิ่งหนีเองละดีนะ don't run ลูก don't run, don't chasing, no need to run, no no careful.
เมื่อคืนพี่ก็ทอดกิน
โอ้ยเข้ามามีซูเปอร์มาร์เก็ตขาย อันนี้อะไรคะกระเทียมดองด้วยโอ้กระเทียมดองน้ำพริก แหนมหมูนะคะ
อืม
อืมไหนพักอะไรของเจ้า
พวกผัก ผักไอ้หน่อยมันก็เอาไปหมดเลยเหลือแค่นี้ อันนี้ก็เอามาให้เก๋อันนี้เหลือใครจะเอาสองปอนด์
โอ้ อืมเอานั้นก็ใส่ให้ขอให้พี่เมย์ครบสิบห้าปอนด์ได้อะไรมั่ง
ก็จะเอานี่เพิ่มป่ะ
ของแก แกเอาผักด้วยก็ได้ค่ะอืม
หรือว่าเอากระเทียมดองเพิ่มอีก ถุงละสองปอนด์มันสิบเอ็ดปอนด์ห้าสิบ
แล้วผักนะคะ อืม
ผักก็ถ้าจะเอาพริกเอาน้ำสองปอนด์
อืม
มันรวมนะผักไอ้มันรวมหลายอย่างก็อันนี้อันละปอนด์อันนี้จะเอาไหมอันหนึ่งให้ไอ้เก๋ไปสองอันเอาไหมค่ะคอนเอาไหม fifty p อะ
อืมอืม อืมเอาผัก เอาผักด้วย เอาหนูอันอันหนึ่ง หนูเอาอันหนึ่งเลย
เพราะว่า อันนี้ไอ้ตุ๊ก
อันนี้ของเก๋ของตุ๊ก โอ้มีเจ้าของแล้วเหลือแค่อันนี้อะคะ
เหลือกระเทียมดองกับแหนม
โอ้แล้วก็ผักถุงนี้เนาะ
เพราะว่า พี่สั่ง
ว้าว Baby shark swimming. Daddy water. Dina swimming. นี่นะคะ โอ้โหของอาหารคนไทย
ไก่ทะเล
เครื่องปรุงส้มตำเนาะ
เอามาก
ตีนไก่ต้มมาเมื่อวาน
แม่ก็ขาวขึ้นลูกก็ขาวเถอะ
สีไม่ตกเลย อ่ะดีนะ ลูกใครไม่รู้แหละ ขาวได้พ่อนางดีนะ no need to go in there.
กินแล้ว กินหน้าตาแบบนี้ หน่อย
Just wait, wait.
สามสามเดือน ตามกูเลย
โหมันไปไทยสีมันก็ไม่ตกนะแต่ว่ามัน แต่มันก็แดงหน่อย
ขาวไงขาวมาก สีสิ
โอ้ซีซีมาแล้วเดี๋ยวขี้นะขี้นะ
เย่คือเป็น
มาแล้วส้มตำฮะตำปลาร้าครกแรกเนาะ
โอ้พลาสติกด้วยนะเนี่ย
อืมครกพัก
มัดผมขึ้นได้ล่ะเก๋มัดผมขึ้นไหมเก๋เก๋หน้าปะท่าเลยกินนะมันปะท่าเลยลูกพี่นะ
ครกพักพลาสติกไปได้มาจากไหนคะเนี่ย
พี่หน่อยแกไปซื้อมาจากไหนไม่รู้
อ๋อร้านไหน พี่หน่อยไปได้ครกมาจากร้านไหนอ่ะ
ร้านพี่โจเหรอ
พลาสติก
อืมร้าน
โอ
โนแมน้นั่นแหละมีน่ะ
อ๋อร้านพี่แป๋ว
อืม โอ้ ขนมกุ้ยช่าย
พี่ทำ
โอ้ พี่โพทำเหรอฮะ
พี่เอามาครึ่งเดียวพี่กลัวไม่มีใครกินเจ๊ยายไม่มาอีก
ดูดิอืม เดี๋ยวชิมชิม
ข้าวอยู่ รอแต่ไอ้
อืม
นิโคลากับไอ้อมรีไปเต้นไหนไม่รู้
อืมอร่อย ซีฟู้ด อ๋อ เขาไปเรียนอะไรคะ เรียนเต้นหรือ
สิคงไม่มาละมั้ง ฮะ สิคงไม่มาแล้วนะ
คนจีน
ไปไหนที่
กี่โมงเองคะ
ที่เฮ็ดงานเหรอ
ไอ้สิไหม
ไม่เฮ็ดงาน
เออ ละ
ไปไหนอ่ะ
น้ำยากะทิปลานะคะ
เก๋กับพี่โพไปไหนอ่ะ
แกงเห็ดก็มีค่ะ โอ้
แกงเห็ดแกงหดโคกเห็ดเห็ดอังกฤษนะ
ขนมจีน เห็ดอะไรนะคะ
แกงเห็ดอังกฤษ
เห็ด
เห็ดผึ้ง
แกงเห็ดอังกฤษ
อังกฤษ
หวานเห็ดผึ้งเนยแล้วก็เห็ดผึ้งทรายผสมกันอย่างนั้น
อ๋อเห็ดผึ้งหวาน ดู
เห็ดผึ้งอ่ะของอังกฤษ
ปลาดูเห็ดผึ้งอังกฤษ
ยกถุงก่อน
แช่แข็งไว้
อืม
You can do for your
อ่า
อือฮึ
husband what he like and put on the plate for him. โอ้มาเขากินข้าวผัด
ขนมจีน
โอ้ย
อืมอืม
Gonna go to your eye. No, it's not good idea for
อู้สะใจ
เราคุณอะไร
เจ๊ยายังไม่มาเลยวันนี้ มาช้า
ใบเกือบใบสาม
พี่เมย์ทำงานไหมวันนี้
Oh, this is hurting my back having to bend this low.
แต่ก้อนมายังไม่ให้เขาอะไรออกเลย แบบว่า พกมา แต่ก้อนมา
Oh, you still got something in your hand?
Yeah. นี่นะเดเล็กซินแดเล็กซิน
เนี่ยเบอร์ห้า
มีกลุ่มคนไทยกับอาหารฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็กินแซนด์วิชข้าวผัด ไก่ย่งไก่ย่างนะคะข้าวเหนียว เอาคลิปนี้แม่ตามขอลาไปก่อนนะคะ ดีน่าลงอีกแล้ว ดีน่าเพิ่งขึ้นมาลูก No more ดีนะ โว้ย อ๋อวันนี้ไปทางนู้นไม่ได้แล้วเนาะ
มีเสียงไม่เป็นไร เขาเอาน้ำเจ้าระบอกค่ะ
ถูกใจโอ้
เจ้าให้เขาน้ำเจ้าให้เขาระบอก
Yeah, I know.
ไม่ว้าวฮุกก็
That's yours, Henry. The rest is mine.
Oh, you're gonna miss it. Can I get one of
Oh, oh, excuse fingers.
ของเจ็ดว่าหายไปก่อนคือเราเราไปเลย
Have we got enough plate?
Yeah, I think I have, don't worry, I got more.
Hang on. There's another bit there. Another bit.